โอมมะละกะกึยมะละกะกึยมะละกะกึยขอให้ ขอให้แสดงปาฏิหาริย์ให้ฉันดูหน่อยเถอะ เฮ้ย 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 ทามทามคุณดูสิ โทรศัพท์เครื่องเก่าของฉันอะกลายเป็นเครื่องใหม่เลยอะ หรือว่าหรือว่าถุงมือคู่นี้จะเป็นถุงมือวิเศษที่ เราหยิบจับอะไรเนี่ยก็สามารถอัปเกรดเป็นเครื่องใหม่ได้อะ
เฮ้ยงั้น ผมผมขอลองอีกอย่างหนึ่งได้ปะ
ได้สิคะ โอ้มาละกะกึยมาละกะกึยมาละกะกึยถ้าเกิดว่าถุงมือนี้วิเศษจริงๆเนี่ยขอช่วยแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ฉันดูหน่อยเถิด โอมเพียง มือมือฉันสั่นแล้วอะทาม เฮ้ย เฮ้ย สร้อยสร้อยของคุณกลายเป็นสร้อยทองเฉยเลยอะเฮ้ยแต่แต่แต่ทามเฮ้ยถุงมือ เฮ้ย
เจ๋งเลยอะ ที่คุณไปซื้อจากที่ไหนมาเนี่ย
ฉัน ความลับ
อะไรอะโห
ดีจังเลยอะ ฉันจะได้ช่วยเหลือทุกคนได้ สาธุ เล่เข้ามาค่ะเล่เข้ามาใครมีเรื่องอะไรให้ฉันช่วยเนี่ยเชิญทางนี้เลยจ้าฉันมีถุงมือวิเศษสามารถช่วยเหลือทุกคนได้ใครมีปัญหาอะไรเนี่ยเข้ามาเลย
เชิญทางนี้เลยครับถุงมือวิเศษครับผม
เชิญจ้า เอ่อคุณมีเรื่องอะไรให้ฉันช่วยคะ อ๋อคุณเป็นใบ้ใช่ไหม
คุณไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวแฟนผมอะช่วยคุณเอง
มาค่ะเริ่มเลยนะ
เฮ้ย ทำไมอยู่ๆกลายเป็นเสียงหมา ผมผมว่าคุณลองใหม่อีกรอบดีกว่า
ค่ะค่ะ
เสียงหมาเฉยเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองใหม่อีกรอบแล้วกันนะคะคุณ
นี่คุณทำอะไรกับปากผมอะ
คุณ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 พูดได้แล้วนี่คะ
ผมพูดได้แล้ว ผมพูดได้จริงด้วยอ่ะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ย พิเศษมากเลยอ่ะ
สุดยอดเลย
สาธุ เชิญเลยค่ะ เออ นี่ขาของคุณเนี่ยเป็นอะไรคะ
พอดีผมเกิดอุบัติเหตุอะครับขาผมเลยเป๋อะ
อ๋อ งั้นไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเปลี่ยนขาใหม่ให้กับคุณเองนะคะ มาค่ะ ยื่นขามานิดนึงค่ะ โอ้โอ้โอ้ลืมลืมลืม อุ๊ย ลองขยับดูนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผมเดินได้แล้วอะ เฮ้ยผมเดินได้จริงๆด้วย โอ้ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับ
ดีใจด้วยนะคะ เต้นได้เลย โอ้ยดีจังเลยอะ เชิญค่ะเชิญเลยค่ะ เล่เข้ามาค่ะเล่เข้ามาใครมีเรื่องอะไรฉันช่วยเนี่ยเชิญทางนี้เลยนะจ๊ะ เล่เข้ามาเลยจ้า
ถุงมือวิเศษอยู่ทางนี้นะครับ
หลังจากนั้นมาฉันก็ใช้ถุงมืออัปเกรดสิ่งต่างๆเพื่อช่วยเหลือคนอื่น โอ้ย เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืม เป็นไงบ้างอะคุณ
ก็เหนื่อยหน่อยค่ะแต่ก็มีความสุขมากเลยที่แก้มได้ช่วยเหลือคนอื่นเขาแบบเนี้ย ถุงมือ <laughs>
อ้าว เน็ตกลับมากันแล้วเหรอ
กลับมาแล้วค่ะพี่หนึ่ง
กลับมากันเหนื่อยๆพอดีพี่ทำกับข้าวไว้ในครัวไปกินสิ
หิวพอดีเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ปะคุณหิวข้าวแล้วอะ
ถุงมือวิเศษ โอ้ย โอ้ย เต่งตึง ขึ้นแบบ เจ็ดร้อยซีซี อ๋อ
เฮ้ย พี่หนึ่งพี่หนึ่งทำอะไรอ่ะ
เปล่านะแก้มพี่ก็ไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
พี่หนึ่งพี่หนึ่งอย่าไปยุ่งกับถุงมือนี้นะมันอันตรายกว่าที่คิด
พี่ก็ไม่ได้ทำอะไรนี่
ไม่ได้ยุ่งตรงไหนวะ
ใหญ่ใหญ่กว่าของแก้มอีกอะ
สวย
พี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่งเป็นไรอะพี่หนึ่งพี่หนึ่งฟื้นสิพี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่งฟื้นสิพี่หนึ่ง
คุณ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 ผมว่ารีบพาพี่หนึ่งไปโรงพยาบาลดีกว่า ไปลุก ไป ไป ไป
คุณหมอ พี่สาวของฉันเป็นยังไงบ้างอะคะ
หมอต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ พี่สาวของคุณเสียชีวิตแล้วครับ
มันจะเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงอะพี่สาวของฉันเนี่ยจะตายได้ยังไงอะคุณหมอพี่สาวของฉันอายุยังน้อยอยู่เลยอะ
เคสแบบนี้ หมอเองก็ไม่เคยเจอเหมือนกันครับ
มันเป็นแบบนี้ไปได้ไงอะหมอ
คือ หมอตรวจพบว่า หน้าอกของคนไข้ใหญ่ผิดปกติครับ จนทำให้เลือดในร่างกายไม่สามารถไปเลี้ยงสมองได้ ทำให้หัวใจทำงานหนัก จนเสียชีวิตครับ
หน้าอกใหญ่เหรอ ถาม หรือว่าหรือว่าพี่หนึ่ง พี่พี่พี่หนึ่งใช้ถุงมือวิเศษของเราเหรอ
ต้องใช้แน่เลยอะ
ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรแล้วหมอขอตัวก่อนนะครับ
พี่หนึ่งฟังฉันพี่หนึ่งพี่หนึ่ง
ได้เอ
พี่หนึ่งนี่ นี่ นี่เป็นวิญญาณของพี่ใช่ไหมอะ
ก็ใช่อ่ะสิแก้ม พี่เนี่ย ไม่ได้อยากหน้าอกใหญ่อย่างนั้นเลยอ่ะ ทำให้ชีวิตพี่เนี่ยต้องมาจบแบบนี้
ไม่เป็นไรนะพี่ เดี๋ยวแก้มเนี่ยจะช่วยพี่เอง แก้มจะช่วยอัปเกรดวิญญาณของพี่เนี่ยให้เป็นเกรดพรีเมียมไปเลยพี่
นี่ จะอัปเกรดฉันเป็นอะไรอ่ะ
ก็อัปเกรดวิญญาณธรรมดา มาเป็นวิญญาณชุบแป้งทอดไงพี่ มา